ฮะ
อ่ะทำไมน้ำมันนี่มันไม่มันมันไม่ขยับเลย
อืมน้ำมันนิ่งแล้วเราไปดูใกล้ๆสิ
เมื่อกี้ไปยืนตรงนั้นเห็นอะไรโค้งๆขี้ฝุ่นโค้งๆคิดว่างูตกใจหมด
ฮะลูกมาดูใกล้ๆสิ
เดี๋ยวทำไมน้ำมันน้ำมันเปลี่ยนกันน่ะ
น้ำคนละสีแล้วเนาะ
อืม
นะมาดูสิน้ำคนละสีนะมา มา
แม่จะเดินไปดู
มันแปลกนะ
โอ้โห
พ่อดูดิ
นี่คนละสีแล้วเนาะ
มันแปลกนะ แปลกมากเลยอ่ะ
อืม
ไปไว้ไหนน่ะเมื่อกี้เนี่ย
มีดเหรอ อยู่ในตะกร้านะ
จะเดินไปดูนะก่อน
ไหนลูกสร้างเขื่อนเมื่อกี้เสร็จยัง โอ้โหอันนี้น้ำที่ไร่นะครับ น้ำเยอะเลย
เขียนนี่เละเลยแหละ
<laughs>
เขียนเละ
ไหนลูกเอาอะไรมา
เอาหิน
ไหน
เอาหินมา
เอาหินมาจากตรงไหนลูก
เอามาจากน้ำ
อ๋อลูกจะมาทำอะไร
เอามาเอาไม่เป็นเหลี่ยมๆมา
อืม
แล้วก็เอาอาหารมาเสียตรงนี้ด้วยเนี่ย
มา เอามาทำขวาน
<laughs>
<coughs> ลูกกินมะกอยัง
กินแล้ว
หวานไหม <coughs> หวานไหมครับมะละกอ นี่
หวาน เฮ้ย
มะละกอสีเหลืองเลย
เฮ้ยเฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่าทำให้มันแบนๆดิ
อ๋อมันแบนเหรอเราเราไปหาใหม่สินะ
ฮะ
มีเยอะเลยเราไปหาใหม่สิ
ไม่จะหาแล้วก็จะเอาแต่นี้
มามาตามพ่อมา
แล้วก็จะเอาแต่นี้
เข้ามา ลงมาดูใหม่สิเร็ว เดินมาค่อยๆเดินมา
ไม่ ไม่อยาก
ไหน อ๋อ จะไปทำขวานแล้วลูก
อืม
เอาไปสองอันเอง แม่ไปเยอะๆนี่ครับนี่ต้นไม้ไผ่นะครับนี่ ต้นไม้ไผ่ ต้นไผ่หวานนะครับ แล้วก็มีต้น มะละกอนะครับ มะละกอ โอ้โห
น้ำมาให้หน่อย
ลูกเยอะมากเลยนะครับ เออ
เอาน้ำ
มันหักนะครับ แล้วก็เลย
เอาน้ำมันราดนี้เนี่ย
แทงยอดใหม่เป็นสามต้น
น้ำมันราดเนี้ย
ฮะ
เอาน้ำมันราดเนี้ย
ด้านไหน
ที่ตัวเล็กที่สุดเนี่ย
ในมุมพาราโบลาป่ะ
ไม่หรอก นั่นนี่คือไอ้งูกลัวสารนี่ไง เนี่ย ดูดิ
นู่นล้างก้อนหินเหรอ
อืม แมงมุมสามารถเฮ้ยแต่ก่อนแมงมุมแมงมุมพาราจูล่ามันสามารถว่ายน้ำได้ไหม
ได้อยู่มันว่ายน้ำ มันมันอยู่บนน้ำได้อยู่ลูก
ถ้าถ้าเป็นแมงมุมยักษ์นี่ว่ายน้ำไม่ได้หรอ
จมน้ำเนาะมันหนักเกินเนาะ
ไม่ ไม่น้ำหนักมัน ยี่สิบโลใหญ่แค่โลกเลย
<laughs> ยี่สิบโลเลยนะ
อืม
ล้างเสร็จยัง
ล้างเสร็จแล้ว
ไปล้างเท้าด้วย เออเออเออ เออเออ
อ่าฮะถ้าเอาเอาไม้ไผ่มาใส่ตรงนี้ให้หน่อย
อืม
เอาไม้ไผ่มาใส่ตรงนี้ให้หน่อย
ทำเป็นขวานเนาะ
อืม
ไป ไปหาไม้ไผ่กัน
เดี๋ยว ไอ้ควาย
เอาได้พอดีเลยเอา
เดี๋ยว โอ้โหเยอะมากเลย
เออ
ฮะถ้าเอานั้นมาเลย
เนี่ยอันนี้แหละนี่นี่ที่ข้อนี้มัด เดี๋ยวเราจะทำลูก เดี๋ยวเราจะทำ อืม
เดี๋ยวจะทำให้ดู เนี่ยแบบนี้
เออ เราจะทำหอกเนาะ ทำหอกคนป่าใช่ไหม คนป่าสร้างบ้านเนาะ
อ่ะมัดตรงนี้ได้เลยเนี่ย
เออเออเดี๋ยวมาตรงนี้กัน
เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก็คุ้งเลย ไม่ไม่ตรงนี้ เนี่ย
อันนี้เหรอ
อืม
อันนี้เนาะ
ไม่ใช่ตรงนี้
เสียงอะไรวะ เสียงลิง ทำนี้ ทิ้ง โชว์โชว์หน่อย นี่โชว์เพื่อนดูหน่อย นี่คือหอกของสกาย
อุ้ยหลุดเลยอ่ะ
โอเคอ้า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  บ้าๆแทงปลอม อ่า
อ่ะ ถ้าเราทำของข้อว่ากี่
เออเออ อ่าพอ
พ่อเข้าไปหันเข้าไปหาหินมาก่อน ถ้าหลุด
เออเดี๋ยวพ่อเก็บไว้ก่อน
อ่าสกายอย่าเอาที่มันยาวอ่ะ
อืมมะกอก
อย่าเอาอันยาวๆอ่ะอันนี้มันสั้น
โอ้ ใหญ่เท่าหน้าคนเลย ก็ใหญ่เลย อ่า
อ้อ
มาแล้ว
ถ้าถ้าหาหินที่มัน
ถ่ายได้เหรอ
อืม
โอ้ ก็สวย เอาลูกพอแล้วมั้ง มีลูกเนื้อไว้ให้นกกินนะ อ่ะพอละ
อ่าจะกลายอะไรไปอยู่เนี่ย ไปไม่ได้เนี่ย
เออมา
ไปนู่นไปนี่นั่นแหละ
จะพ่อไว้ อ่าช่วยหาปูกัน ไหนลูกดูสิ นะ ดูดีเพื่อนๆกัน
ห้าห้ามาห้ามาหาปูด้วยกันมา
เออใส่หมวกกันร้อน
ห้า ห้าห้าปิดโทรศัพท์
เออ เดี๋ยวเราจะหาปู แล้วก็เอาก้อนหินมานี่โอ้โห ก้อนหินอะไรเนี่ย
มันทำไมมันเป็นขนาด อันนี้ด้วยกันเนี่ย
อืม
อันนี้ อันนี้รู้สึกแต่ตรงนี้มันแหลมมาก
<laughs> เดี๋ยวร้อนนะ ใส่หมวกไว้ โอ้โห
มันมันก็มีแต่ก้อน
ไม่มีปูมั้งแถวเนี้ย
มีอยู่
อืม
มันแอบอยู่ในซอกหินเนี่ยถ้า ถ้ามันมาจับตรงนี้เลย ถ้าเรามามือมาจับตรงนี้เลย เนี่ย
อืม
มีไหม ไม่มี รู้
<laughs>
รู้เมื่อกี้สกายได้เสียงมันมันอยู่ตรงนี้
อืม
อ่าหัวแล้วเนี่ยยังไม่เจอเลย
น่าจะอยู่แถวนี้แล้วเนาะ
อืม ว้าย เฮ้ยหลังทำไม มีตรงนี้หรือเปล่าไม่อยู่
อืม สนุกไหมลูก
สนุก มันเหมือนอาบน้ำเลย
<laughs> น้ำเข้าใสนะ
อืม
โอ้โหดีครับมีเพื่อนๆโอ้โหน้ำใสมากเลย น้ำในคลองนะครับนี่น้ำในคลองที่ไร่นะครับ
เฮ้ยเจอแล้วน่ะ
ไหน
เจอแล้ว
โอ้โห นี่นะครับเพื่อนๆโอ้โหปูสองตัวเลย
หนีไปแล้ว
<laughs>
มันลงย่างปูกินเหรอ ไม่ได้หรอกนะ มันบาปนะ
อ่า
บาปนะ บาปนะฮะ
อ้าวนี่
โอ้โหมันบาป
หาลองจับซิมันไม่กัดหรอกตื้อตกไปแล้ว
ไอ้หาหาใหม่นะ
อืมอืม
เมื่อกี้สกายหา
เจอสองตัวเลยเนาะ
อืม
น่าจะอยู่แถวอยู่โอ้ยทำไมน้ำขุ่นจัง ดูสิ
ทำไมน้ำเป็นเนี่ย
แล้วขุ่นนี้หาไม่เจอหรอก เดี๋ยวรอให้มันใสก่อน โอ้โหดู <laughs> เพื่อนๆดูสิครับน้ำขุ่นมากเลย นี่นี่นี่ โอ้โห โอ้ดูสิสวยมากเลยเนาะเป็นคลื่นเลยเนาะ โอ้โห
มันเหมือนอุ้ยเจอ แล้ว
ไหน
นั่นน่ะอยู่ในนี้
เออมาดูสิ อ้าว <laughs> ไม่ใช่ ให้ตายเถอะ
เอาเมื่อกี้สกายเห็นมันมุดเข้าไปในนี้อุ้ยสกายเห็นแล้ว
เออเออ ไหนครับ
เมื่อกี้สกายเห็นที่มันผ่านมาทางนี้
อืมอืมดูสิดูสิ
มันหายไปเลย
ไหนเราเห็นแล้วชี้ให้พอดูสิ
นี่ไงมันอยู่ตรงนี้หรือเปล่า
เออลองเปิดดูสิ
เฮ้ยนี่ไง
เออนี่เหรอนี่เหรอ
มันขาด้วย
ฮัตจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
อ้าว เมื่อกี้สกาย
เห็นไหนเห็นละ
เมื่อกี้สกายขา
อ๋อนี่นี่นี่ นี่ครับโอ้โหเพื่อนๆนี่ นี่คือปูนะครับเอาสกายดูสิ ป
เราเรามาย่างปูกินไหม
ู อ้าวทำไมปูมันตายแล้วเหรออ้าวไม่ตาย
ปูมันไม่ขยับเลย
นี่ปูมันแกล้งตายนะครับเพื่อน ฮ่า
อะไรเงี้ย
ปูแกล้งตาย
มันตลกมากเลย
อืม
ถ้าถ้าเรามาย่างปูกินไหม
เออย่างกูกินกัน
มามาเฮ้ย เฮ้ยนั่นไงนั่นน่ะนั่นนี่เนี่ย
นะ นี่เหรอ
อืม
โอ้โหเพื่อนทำเห็นไหมครับนี่ปูอย่างนี้
จับเลยจับ
อ๋อ จับมันมาดูสิ แล้วจับมันเฉยๆนะครับนี่นะครับ <laughs> โอ้โหวิ่งไวมากเลย
ถ้าถ้าเรา ถ้าเรากับปูนะทำไง
เออโอเคนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไหน
ถ้าถ้าจับอันนี้ก่อน
นี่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 ปูปู
จับเลย
โอ้โห
จับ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 ดิจับ
โอ้โหมีสองตัว ตัวนึงอยู่นี่ครับอีกตัวนึงอยู่นี่ครับนี่
จับเลย
แล้วก็อีกตัวนึงอยู่นี่ครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ
ก็จับปูหน่อย
อ่าลองจับสิมันไม่ทำอะไรหรอก นี่นี่นี่ อยู่นี่นะครับตัวนี้อยู่นี่ครับเพื่อนๆครับนี่นี่เห็นไหมครับ โอ้โหสุดยอดเลย
เฮ้ยดู
<laughs>
ถ้าถ้ามันจับดูดิ
อ่าเราลองดูสิ โอ้โหนี่คือ น้องปู <laughs> สวยมากเลยนะครับสุดยอดเลย
มัน ถ้า ถ้าเราจับก้ามมันนะ
อืม
ไม่ไม่ใช่
อืม ไม่ใส่ก็ร้อนอ่ะ เจอยัง
ยังดิ
มันมัน มันอยู่แถวก้อนหินนะลูก
ตรงไหน
อืมลองดูสิ
อยู่ตรงตรงนี้เหรอ
อืม
ดู
เจอยังโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว อยู่ใต้ก้อนหินนะ เอาก้อนหินออกสิ อ๋อ
ฮ่าจับปูดิ
เออเออ
ปูป้า นี่เฮ้ย
ไปละ
สกายไม่ให้ปูมาตรงนี้เด็ดขาดเดี๋ยวมัน
อืม
เดี๋ยวเวลาสกายอาบน้ำตรงนี้เลยปูมากัดตูด
กัดตูดเลย <laughs> มีตูดเลยนะ
โหไม่มีอะไรเลย
อ่ะใส่หมวกไว้นอน โอเคไปลูก เดี๋ยวไปดูเราไปดูไร่ผักกาดกันแล้ว
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
อืม เดี๋ยวเราจะไปเก็บผักกาดกันแล้วนะ
อันนี้คืออะไร